ช่วงนี้ หลายคน พอตื่นขึ้นมา อย่างแรกๆที่ ทำก็คือ ติดตามข่าว กีฬาโอลิมปิก อันนี้เรียกว่า เป็นกันทั้งโลกนะ รวมทั้งเมืองไทยด้วยเพราะว่าเวลาแข่งขัน ที่สำคัญสำคัญที่ฝรั่งเศสนี่มันก็เป็นเวลาที่เรานอน แต่บางคนก็ติดตามจนไม่ได้หลับไม่ได้นอน เทศกาลโอลิมปิกนี่มันเป็นมหกรรมกีฬาระดับโลกนะ ยิ่งใหญ่มากนะ เฉพาะนักกีฬา ที่ร่วมแข่งขันครั้งนี้ก็ หมื่นกว่าคน อันนี้ไม่นับทีมสนับสนุนนะ ซึ่งก็คงมีจำนวนมากเป็นเท่าตัวหรือสองเท่าตัว ไม่นับนักนักข่าวอีกนะหลายพันนะ และทีมสนับสนุนนักกีฬานี่ โอ้มีมากมายนะ ทั้งโค้ช นะ ทั้งนักกายภาพบำบัด ทั้งหมอ ทั้งโภชนากร แล้วก็ นักวิทยาศาสตร์การกีฬา มีเยอะมากกว่านี้ แต่ที่แปลกนะคือของอเมริกานี่ มีหมามาด้วยนะ หมา โกลเด้น ชื่อบีคอน มาทำไมนะ มาเพื่อช่วยคลายเครียดให้กับนักกีฬา บีคอนนี่เป็นหมาที่อารมณ์ดีนะ แทบจะยิ้มตลอดเวลา นักกีฬาเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเครียดนะ ก่อนแข่ง พอเจอบีคอนเขาก็อารมณ์ดี ได้ลูบหัวได้จับเนื้อต้องตัวบีคอน ก็ช่วยทำให้ คลายความเครียดได้ ถามว่าทำไมถึงเครียดนะ ก็เพราะไปคิดถึง การแข่งขัน ไม่ใช่การแข่งขันที่ จะเกิดขึ้นข้างหน้าเท่านั้นนะแต่รวมถึงการแข่งขันที่ผ่านมาแล้วด้วย บางคน อาจจะเคยผิดพลาดล้มเหลว อาจจะเคยตกรอบ อาจจะเคยพ่ายแพ้ ในการแข่งขันนัดก่อนๆหรือว่าถึงแม้ไม่พ่ายแพ้แต่ก็ทำเวลาไม่ได้ดีเท่าที่ควร พอนึกแล้วเนี่ยมันก็ทำให้เกิดความ ไม่มั่นใจ ไอ้ความไม่มั่นใจ มันทำให้เครียดได้เหมือนกัน แต่ไม่ใช่เฉพาะคนที่ พ่ายแพ้ ได้คะแนนไม่ดี นะ ในการแข่งขันที่ผ่านมาเท่านั้นนะ แม้แต่บางคนเนี่ย ทำคะแนนได้ดีมาก เคยชนะมาก่อน เรียกว่า ประสบความสำเร็จในการแข่งขันที่ผ่านมา แต่พอนึกถึงก็เครียดนะ เครียดเพราะอะไรเพราะกลัวว่า จะทำได้ไม่ดีเหมือนครั้งที่ผ่านมา พอไปนึกถึงการแข่งขันที่จะตามมาก็เลย เกิดความเครียดว่าเนี่ยเราจะทำได้ดี เหมือนที่ผ่านมาไหม เกิดความเกรงขึ้นมา พูดง่ายคือว่า ไม่ว่าใคร จะ ประสบความสำเร็จหรือความล้มเหลว ในการแข่งขันที่ผ่านมา มันก็ทำให้เครียดทั้งนั้นสำหรับคนที่จะต้องแข่งขัน ในนัดต่อไป อันนี้ น่าเห็นใจมากนะ นักกีฬาไม่ว่าชาติไหนเนี่ยที่ทำคะแนนดีเมื่อ นัดที่แล้วเนี่ยซึ่งอาจจะเกิดขึ้นเมื่อ สองสาม วันก่อน โอ้คนยกย่องชื่นชมมาก คราวนี้จะแข่งต่อไปนี่เครียดแล้ว ว่า จะทำได้ดีเหมือนครั้งที่แล้วไหม แล้วคิดต่อไปวันคิดต่อไปนะว่าเนี่ยทำได้ไม่ดีเหมือนครั้งที่แล้ว ฉันคงแย่แน่ๆเลย คงจะถูกวิพากษ์วิจารณ์ อันนี้มันทำให้นักกีฬา เรียกว่าแทบทั้งหมดเลยเครียด เพราะฉะนั้นก็เลยต้องมีอุบายที่จะช่วยทำให้คลายเครียด ส่วนใหญ่ก็จะใช้จิตจิตแพทย์นะ มาให้คำแนะนำ แต่ว่า ของอเมริกานี่เขา มาแปลกนะเอาหมามาด้วยนะเพื่อคลายเครียด แต่มันก็เชื่อเห็นเลยนะว่าการแข่งกีฬาเนี่ย ไม่ว่าจะเก่งแค่ไหนเนี่ย สิ่งสำคัญไม่น้อยคือการรู้จักทำใจด้วย ถ้าว่าทำใจให้อยู่เหนือการแพ้การชนะได้ คือไม่สนใจนะว่าผลการแข่งขันนัดหน้านี่จะแพ้หรือชนะ ความเครียดจะลดลงและพอความเครียดลดลงแล้วเนี่ย การแข่งขันมักจะออกมาดี เพราะว่าพอผ่อนคลายแล้วเนี่ยความสามารถ ที่สะสมมา มันก็จะออกมาเต็มร้อย ถึงแม้ว่าจะไม่ได้สนใจชัยชนะ แต่ในที่สุดก็มักจะประสบชัยชนะ เพราะว่าไม่ได้หวังชัยชนะ หรือไม่ได้สนใจชัยชนะ ก็เหมือนกับคนที่เข้าห้องสอบนะ ถ้าหากว่าไม่สนใจ ผลการสอบนะ มักจะสอบได้ดีนะ เจอข้อสอบ ยากๆก็ตอบได้ แต่คนที่เป็นห่วงนะว่า ผลการสอบจะดีไหม หรือว่าตั้งใจว่าจะ สอบให้ได้ อันดับต้นๆ เพราะว่าถ้าสอบได้วิชานี้ A ก็จะได้เกียรตินิยมเหรียญทอง หรือเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง มีสิทธิ์มากเลยนะที่จะผิดหวังนะ เพราะว่าพอเครียดแล้วเนี่ย ข้อสอบง่ายๆนี่ ตอบไม่ได้ อาตมาเคยเจอมาแล้วนะ สมัยเป็นนักเรียน ถึงแม้ว่าจะไม่ได้หวังเกียรตินิยมนะ แต่ว่าแค่ หวังว่าจะได้คะแนนดีๆจากวิชานั้น บอกว่าเกร็งนะ สมองตื้อเลย ข้อสอบง่ายๆเนี่ยตอบไม่ได้ตอบผิดนะ อันนี้เพราะความเกร็งนะ เก่งแค่ไหนเนี่ย แต่ถ้าเครียดถ้าเกร็งแล้วเนี่ย ความสามารถที่มีมันก็ถูกบล็อกเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬา ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษา หรือว่าคนทำงานก็ตาม เพราะฉะนั้นเนี่ยการรู้จักทำใจเนี่ย ถ้าหากว่าสามารถปล่อยวางได้นะ ไม่สนใจว่า ผลจะเป็นยังไง ความเครียดจะน้อยลง ความผ่อนคลายจะมากขึ้น แล้วสมองก็จะโล่ง คิดอะไรก็รวดเร็วฉับไว แต่ว่าคนเราเนี่ยจะ ปล่อยวางเรื่องผล การสอบผลการแข่งขันได้เนี่ย อย่างหนึ่งที่ต้องทำก็คือว่า ใส่ใจกับคำวิพากษ์วิจารณ์ที่ตามมาให้น้อยที่สุด เพราะว่า ถึงแม้เราไม่สนใจผล แพ้เราก็ไม่เสียใจ แต่ว่าถ้าเจอเสียงวิพากษ์วิจารณ์นี่ใจมันก็หวั่นไหวนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย จะให้อยู่ให้ใจอยู่เหนือแพ้ชนะ นะ มันก็ต้องไม่ใส่ใจกับคำวิพากษ์วิจารณ์ แต่ว่าก่อนอื่นก็ต้อง ทำใจ ไม่ให้กังวลกับผลการแข่งขัน นั่นคือว่า ใจอยู่กับปัจจุบัน และสนุกกับ การละเล่นหรือการแข่งให้ดีที่สุด ถ้าสนุกกับการแข่งขันนะ มันก็จะไม่พะวงนะกับผลการแข่งขัน ผลการแข่งขันจะเป็นยังไง ฉันขอสนุกแล้วกันนะ พอเล่นด้วยความสนุกแล้วเนี่ยนะมันก็ออกมาดีได้เหมือนกัน ในเรื่องการทำใจเนี่ยของนักกีฬานี่มันสำคัญไม่น้อยไปกว่าการฝึก สมรรถนะทางกายนะ เวลาพูดถึงการแข่งขันเนี่ยเราก็นึกถึงความสามารถทางกาย แต่จริงแล้วความสามารถทางกายนี่ไม่พอนะ ไม่ว่าจะแข่งกีฬาประเภทไหนนะ อย่างหนึ่งที่ สำคัญก็คือการรู้จัก คิด นะ คือฉลาดในการมองเกม จับทางคู่ต่อสู้ได้ เห็นจุดอ่อนของเขาแล้วเห็นจุดอ่อนของตัวเอง อันนี้เขาเรียกว่าใช้หัวเป็น นักกีฬาเนี่ยนะ นอกจากสมรรถนะทางกายแล้วหรือทักษะทางกายแล้ว ต้องมีความฉลาด รู้จักใช้หัวด้วย แต่สองอย่างนี้ก็ยังไม่พอนะ พอถึงแม้ทักษะทางกายจะดี นะเหนือคนอื่นเขา มองเกมออกทะลุปูโป่ง แต่เกิดเครียดขึ้นมา แย่เลย บางคนนี่ ได้คะแนนนำตลอดนะ เรียกว่าอีกคะแนนสองคะแนน อีกลูกสองลูก ก็จะชนะแล้ว ไม่ว่าจะเล่น แบดมินตัน นะหรือว่ากอล์ฟ หรือว่าปิงปอง แต่ปรากฏว่าอยู่ๆเนี่ยสะดุดเลยนะ เล่นไม่ออก คู่แข่งนี่เขาตีตื้นมาจนชนะเลย แบบนี้ในวงการกีฬาเขาเรียกว่าโชคนะโชค เพราะอะไรเพราะว่าเก่ง นะเก่งแค่ไหนเนี่ยถ้าเก่งซะแล้วเนี่ยมันก็แพ้ได้เหมือนกันนะแม้จะ มีทักษะดีฉลาด แต่ว่าใจมันไม่ไป ไอ้สามอย่างนี้เขาเรียกว่า จำง่ายๆคือ สาม เอช นะ Hand Head แล้วก็ Heart Hand นี่ก็หมายถึงทักษะทางกาย Head หมายถึงหัวความฉลาด Heart ก็หมายถึงอารมณ์จิตใจ ไม่ใช่เฉพาะกีฬานะ เล่นดนตรี นะหรือว่าทำงานเขียนหนังสือ สอนหนังสือ หรือว่าทำงานแล้วก็ตามเนี่ยสามอย่างนี้มันต้องไปด้วยกัน แต่เดี๋ยวนี้เราไปเน้นเรื่องทักษะ ทางกาย กลับไปเน้นเรื่องสมองความฉลาด แต่ลืมเรื่องของจิตใจนะ มันก็เลยเกิดความเครียด พอเกิดความเครียดแล้วเนี่ยความสามารถทั้งหมดที่มีทางกายก็ดีทาง ความคิดก็ดี มันก็ถูกบล็อกหมดนะ เพราะนั้นเนี่ยแม้กระทั่งในวงการกีฬานี่เดี๋ยวนี้เขาก็ หันมาให้ความสมสำคัญกับเรื่องการฝึกสมาธิ การทำใจสงบ บางทีก็มีตัวช่วยนะมีหมามาช่วยทำให้ผ่อนคลาย แต่ถ้าหากว่าใจไม่อยู่กับปัจจุบันนะ ฟุ้งซ่านขาดสมาธิ ไปอยู่กับอดีตอนาคตนะก็เสร็จเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นข้อคิดนะว่าเรื่องทางโลกกับเรื่องทางธรรมนี่มันแยกจากกันไม่ออก ทางธรรมก็หมายถึงเรื่องของการฝึกจิต ปล่อยวาง ความสำเร็จหรือความล้มเหลว ไม่ว่าแพ้หรือชนะก็ไม่สนใจ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องทางธรรมเนี่ยเหมือนกันนะ เอาเราก็เตรียมรับพร อิชิตังปฏิตังตุมหังขอให้ผลที่ท่านปรารถนาและตั้งใจแล้ว ขิปะเมวะสมิชตุจงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปัณณรโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดีสัพพิติโยวิวัชชันตุความอันตรายทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินัสสตุโรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่าน สุขีทีคายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขังพลัง สองสิบประการคืออายุวันนาสุขาภละ เจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ขันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ สัทธาโสทิภวันตุเตขอความสวัสดีทั้งหลาย จงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ